ฮัลโหล สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับช่อง PYB Finland Channel แล้วก็วันนี้เราอยู่ที่บ้านอุดรธานีอุริธานรนะครับผมเราเอาคุณแม่นะครับผมมาทิมไว้ที่อุดรธานี ให้คุณแม่มาเฝ้าเฮียนที่อุดรนะครับผมมาดูแลบ้านนะครับผมมาทำความสะอาดบ้านที่อุดรธานี
สวัสดีค่ะ
เพราะว่า น้องโกกิไม่มีเพื่อนน้องน้ำอ้อยไม่มีเพื่อน ก็เลยให้มาเฝ้าน้องน้ำอ้อยกับน้องโกกิ <laughs> ก็เลยรับมาไว้นี่พี่น้องน้องโกกิเพิ่งเลิกเรียน ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเที่ยงคืนแล้วนะบอ
เที่ยงคืนแล้วจ้า
ใส่ชุดนักศึกษาขี่รถไปใส่มาใส่บลูแต่ว่ามาหอดดึกแห้ง
คือมาดึกถึงผิดปกติได้บิ๊ก
ไม่ไปหาผู้ชายบ่
สมัยเป็นแม่นักเรียนแม่บ่ได้มาดึกปานนี้เด้
มาสอนบ่
มาเช้า <laughs> เคยมาเช้า
อ๋อ คุณแม่ก็อยู่ที่อุดรคืนนี้แล้วก็มาอยู่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์
ก่อนวันที่ยี่สิบสามกลับ
กลับไปไหนฮะ
กลับไปเชียวาน
อ๋อ
หลังจากนั้น
หมายถึงว่าอยู่อุดรธานีจังหวัดอุดรนี่ไหม
ก็อยู่อยู่เกาะอยู่คือกับบ่รู้ว่ากลับมื้อใดแต่ก่อนวันที่ยี่สิบสามกลับ
อ่า
อาจจะกลับยี่สิบสอง
คุณแม่ก็มา มานอนเฝ้าบ้านอุดรให้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์เออหนึ่งถึงสองอาทิตย์
ฮอดบะบุ
ฮอดบบูตี ต่อรบต่อสู้กับอันคุณสรยุทธ์บุญรอด ไปดูโกกีแล้วมากดินี่เสียงมอไซค์มาหน่อยไหม
แม่ผู้บ่าวบ่แม่นบิ๊ก
ใส่
ไอ้รถไฟไม่ส่ง
มาแล้วมาแล้ว เปิดเอาแม่ข้างหน้ามา มันก็จะเปิดแห้งเถอะพระราชวังสิพัง
คุณหนูสวัสดีค่ะ
วิมาดีจ้าอย่าเพิ่งเข้ามาไปหนึ่งไปหนึ่งอย่าเพิ่งนะ
สวัสดีค่ะ
เจียวมีเจียวล้างมือไหม
นี่บีบก่อน
มีมันจะเป็น
เออ
ฮะ
แอลกอฮอล์ก็มี
อ่ะ
ต้องบีบอะไร
นักศึกษาสาวแล้วเนี่ยตายแล้ว
สวัสดีค่ะเอาสวัสดีค่ะ
มันผู้สาวทางไหนแม่
มาเดินกันนะจ๊ะ
เอาหนูเพิ่งขึ้นมาดึกแท้ไม่ไม่ได้รู้ว่าพี่บิ๊กมาใช่ไหมถึงมาดึกไม่รู้ใช่
ไปทำงาน
ก็
ไหม
รู้อยู่ค่ะแต่ว่า
ก็รู้อยู่แต่ว่า
คือพรุ่งนี้หนูมีนำ
อ๋อ
มีนักผู้ชายไง
เสนอ
อ
อ๋อ
ืม
บอมือมีสอบแล้วก็มีส่งงาน
อ๋อ
เพราะว่าหนูเคลียร์งานหลายวัน
โกกิกับอุดรอุดรพังแน่
พังมากอุดรพังแล้ว เพราะว่าหนูทุบอุดรแล้ว
ฮะ
อุดรพังแน่เพราะโกกิมาละมาแบบ เปิดแต่จรัสอุดรไงแม่
ได้ยินข่าวว่าคุณแม่จะ
เปิดหน้าเปิดตาอุ๊ยตายแล้วนะศึกษาสาวเพิ่งเคยเห็นแต่นี่เนี่ย แทบดีไหมคะ
แต่ดีค่ะดีนะ
<laughs>
คู่บาเซียเป็นว่าเป็นผู้ชายสักคน
แต่แบบใดแต่แบบใดหนู
ก็ไม่ได้แต่ก็ไม่ทำอะไรเรามีเรามีมิติอยู่แล้วแม่เราไม่ทำอะไร
เอาสัก อ๋อมีกี่
ของลูกของบิ๊กล่ะ
บริแตบให้มันยาก ปล่อยให้มันย่านไปเลย
คู่อ่านซื้อเนาะไปเรียนเนาะ
อืม
สราวุธมามาค่ะ
เลี้ยวหาบอก
บอกศิละมาค่ะคือคู่กับประเด็นสนใจแนวไหนเมื่อก่อน ฮะคู่กับฟังมันนะคู่กับแต่เราทุกคนเป็นทุกคนเลย
ถอดแมสนะฮะถอดแมสโชว์ความสวย
แต่เขาไม่รู้ว่าหนูเป็นดาราใช่ไหม
ถอดแมสโชว์ความสวยหน่อยค่ะเออได้
ปากก็จะซีดนิดนึงนะคะ
ไม่ปกติ
แคปคัทช่วยได้ค่ะ
ค่ะย่านย่านอันนี้นะเพราะผมก็มาจากข้างนอกเนาะ
โอ้แม่นไม่ยานอยู่ดอก
เออว่าเป็นยังโอ้ยคือจะถอยเร็ว
น่าจะท่านอยู่บ่
คือจะถอยเร็วได้แม่ว่าท่านเดี๋ยวสิอยู่น้ำกันอีกโดนอยู่
ท่านบ่ น้องตรวจโควิดทุกวัน
อันนี้ลูกเลี้ยงนะคะ
ดีใจใช่ดีตรวจพรุ่งนี้ก็ตรวจอีก
จนโบหมดแล้วจมูกลูกเลี้ยงเหรอ
ลูกเลี้ยง
ลูกคนละแม่
ลูกคนละแม่เอาก็ลูกเลี้ยง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ตรวจอีกนะคะตรวจสุขภาพประจำเดือน
เหรอ
ลูกอันนี้อันนี้อ๋อ
คู่รอบ่
อุ้ยมีแต่คู่ผู้หญิงแผนกนู้นนะ
บ่ไปดอกโรงเรียนนี่
อันนี้ไม่ใช่ลูกอันนี้ไม่ใช่ลูกเพื่อนอันนี้ไม่ใช่ลูกคนนี้นะคะ เอฟ ซี ชอบงง
เอฟ ซี งงแล้วก็ถามว่า
ทำให้งงๆ
น้ำตาลเป็นลูกแม่นกเหรอคะอย่างสี
เอาอธิบายสิ
เอฟ ซีก็แบบโอ้
คนนี้เป็นลูกใครคนไหนเป็นลูกคนนี้คนไหนเป็นลูก
โกกียังโก
ผู้ใหญ่บ้าน
น้ำอ้อยอย่าไปนึงจะได้ว่าที่เดียวจบ
ตกใจด้วย
น้ำอ้อย เอาไปใส่ล่ะ
เพื่อการศึกษาบอก
การศึกษา
อ้อยมานี่หน่อยแป๊บนึงลูกจะได้พูดทีเดียวจบ ต่อหน้าปู ปูปูนั่งอยู่นี่เห็นไหมนี่
ทำไมคือปากแดงเนี่ย
ปูหลุบหลวงปูหลุบ
ค่ะ เอาก็ติดบอกคุณ
หลวงปูหลุบ
เว้าพื้นแบบว่ายุคใกล้กันมันก็ว่าพื้นเนาะ
อืม
อ่ะ
ค่ะ
อธิบายให้ฟังนะคะอธิบายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือพอน้องนาริตานี่
อืม
เดี๋ยวไผ่
ฮะ
ปัญหาว่าเปลี่ยนอะไร
ผู้ใดก็สร้างก็
เร็ว
ก็ประโยคอยากเล่า
เออไม่
ติดเข้าหู
ไม่คือแบบว่ามันก็มีคนสงสัยแล้วก็เข้าใจผิดเยอะมากเลยนะ
สงสัยทุกคลิป
ถามเยอะมากทุกวันนี้ยังถามอยู่เลยเพราะว่าเขาเป็น
ทุกคลิป
เอฟ ซี แบบว่า เอฟ ซี ใหม่จริงๆนะกับแบบ
อืม
อาจจะยังบ่หูกับนี่
อ๋อหนูคือเศร้าแท้คือถามคือเศร้าแท้
บินบินบิน <laughs> มันคือบุษไส้หนู
หนูทำไมเศร้าจังเลยลูกหนูแค่สัมภาษณ์เฉยๆเอาเป็นลูกใคร
บริเวณประหาร
เป็นลูกคุณคุณเจ้าปูก็เจ้าคุณปู่นาริตะค่ะ
ปูรูป
ก็สิว่าลูกก็เป็น
ลูกตัวเนาะ
เป็นลูกเจ้าคุณปู่นาริตะค่ะลูกลูกคุณพ่อบุญรอด
อ่ะ โอ้ยอธิบายยากให้กันนะ
บ่ยากดอกก็คือว่าอันนี้คือแม่พี่บิ๊กส่วนแม่หนูแม่หนูก็คือก็คืออีกคน
เออเมียเมียคนแรก อืมเมียคน
แม่หนูกับแม่น้ำมันเนี่ยคือแม่อีกคน
เอาคุณกุหลาบที่เป็นเมียคนแรกเหรอคะ
ก็คนแรกค่ะ
ก่อนนี้มีก่อนนี้มีใครไหม
ก่อนหน้านี้ไม่มีใครเอาค่ะ
ก่อนนี้อาจจะมีหรือเปล่าอาจจะไข่ทิ้งไว้ที่ไหนหรือเปล่าคน
อาจจะมีหรือเปล่า
อ๋อแน่ใจว่าไม่มีค่ะ
โต เพราะว่าเนี่ยจะไม่มีใคร
อืม
พูดเป่ามวลนะมันจะแน่ใจว่าบิ๊กเนี่ยลูกคนแรก
โอ้ย ค่ะ
แน่ใจล้านเปอร์เซ็นต์แต่ไม่แน่ใจหรือเปล่าว่าเป็นลูก <laughs> เป็นลูกพ่อนี่
โอ้ย
อันนี้ก็ต้องไปตรวจ ดี เอ็น เอที่สนามหลวง
ต้องไปตรวจนะถ้าไม่สบายใจลูกก็ไปตรวจได้นะบิ๊ก
อืมหมดเวลาแล้วล่ะ
เอ้าประเทือนตอบแทนบุญคุณผิดคนเนี่ย
โอ้ย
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 ตอบโจทย์หรือเปล่า อ้าว
อันนี้ลูกอีกแม่หนึ่งจ้าสองคนนี่คือพี่น้องกันแม่คนเดียวกัน
พ่อคนเดียวกัน
แม่เดียวกันโอ๊ย
กับพ่อเดียวกันอีก
พูดยัง
พ่อเดียวกัน
โอ้ยสิมาหลายพ่อ
คือสิแม่เดียวกัน
เอากับแม่เดียวกัน
โอ้ อันนี้แม่เดียวกัน
อะไร
บอกว่าสินี่ลูกบุญรอดเบิร์ดอยู่ในเฮือนอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจผู้ใหญ่ฟินแลนด์นี่
นี่แม่เดียวกัน ก็ถูกแล้วไง
บอกยังไงคือ
พี่น้อง
ป้าจากผู้นี้มาเอาแม่ผู้นี้จบ
จบ
มองบอ
บงง
เลิกกับแม่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์แล้วก็มาเอากับแม่น้องน้องสองสองแล้วก็ตอนนี้ก็เลิกไปแล้ว
ใครเลิกใครแม่เลิกเขาหรือเขาเลิกแม่
ก็ไม่รู้สินะ
เป็นก็เป็นเรื่องของอดีตไปเลยค่ะแม
อ๋อ
่ เราต้องตอบแบบ
เรื่องอดีต
ก็ทุกวันนี้ก็พูดเรื่องอดีตนะจ๊ะหนู
เราต้องตอบเราต้องตอบแบบ
ได้ยินข่าวว่าไปตบตีกันที่ไหนคะ อุ้ยคลิปเนี้ยคลิปนี้อาจจะดังนะคะนี่
ได้ยินข่าวว่า ได้ยินข่าวว่าอย่างก่อนนะอันอยากเพิ่นอยากอันเพิ่นอยากอันสิมาอย่างนี้เพิ่นอยากสิมาอันเฮ็ดคอนเทนต์เพิ่นว่า
ไพ่ล่ะ
ดีดีเขาจะมา
อ๋อ
อ๋อ
โอ้เขาคุยกันแล้วเกือบตีกันตายเกือบตีกันตาย
คอมเมนต์เขาจะมาคอมเมนต์เต็มอยู่ค่ะเขาจะมารอดูคอนเทนต์นะคะ
เกือบตีกันตาย
อืม
อืม
ใครเตียนใด
เอา
เพิ่นเขินกันสุดฤทธิ์ได้แหละเพิ่นออกเพิ่นเป็นคู่จิน
โอ้
บ้านฮักบ้านฮัก
ย
เอ็น บี
โอ๊ย
เอ็น บี บ้านฮัก เอ็น บี
โอ้ยข่อยเมื่อย
โอ้ยช่วยด้วย
นี่นี่ดูผลงานเขามาไหว้เขามากราบแม่กับพ่อเจ้าคุณปู่
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้คลิปออกต้องคนดูคนดูต้องเป็นล้านแน่เลยนะ
เจ้าคุณย่า เจ้าคุณย่า
ถ้าคุณยากกับเจ้าคุณปู่
แม่ก็เลียวเบิ่งมีมันหลีไปหันใส่บ่วะ
บอ
เลียวเบิ่ง
ปีปิ่นอยู่ในอยู่ในนี่เบิ้งปีเบิ้งดู
มันหลี มันหลีไปใส่บ่วะ
ที่จริงนะมันอยู่ในนี่เด้
คลิปคลิปอื่นน่ะเขามีอะไรข้างล่างนะหรือข้างๆนะ
อืม
คลิปคลิปนักร้องดาราคนอื่น
อื
อืม
ลูกก็เลียวเบิ่งมีไปใส่
ม
มันเขาติดเตะจานบอ
ว่ามันมันอยู่ใน
มันมันลุมันมันลุเข้าไปในจาน
ค่อยน้ำตาไหลก็เรียกว่าหาไปเห็นเงิน
สรุปเข้าใจแล้วนะ เอฟ ซี เข้าใจแล้วอืม
เข้าใจแล้วค่ะอุ้ยดีใจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกของคุณถาปณีเป็น
ใช่
ทำไมหน้าเหมือนกันล่ะคะ
ลูกของ เหมือนหรอ
ถ้าสวยได้ฉันก็โอเคนะ
มือ
ไหนถอดแมสออกสิสวยจริงไหม
อืม ก็ดีนะบอยคือกันว่าคือกันวันนี้สามคนเนี่ย
บอบอคือเลย
บ่คือเลยเนาะ
อันนี้เจ้าของผลงานเพลง
บอที่แน่ๆสองคนนี่ไม่เหมือนกัน
มันบอกมีทุกคนมา
อีหลี
อันนี้คือผู้ใดอะให้เบิ่งกันค่ะคือผู้ใด
อีหลี ก็คือบรอดนั่นละ
ลังเถื่อขึ้นอริตะ
คืออยู่ตะกี้
ตะกี้คืออยู่แต่เด็กนี่แม่ตะกี้แม่กับว่าคือแต่อันนี้คือพ่อครับ
ตะกี้คืออยู่ช่วงหัน ช่วงหันก็จะมีตายอยู่
เหมือนพ่อมากหนูรู้ไหมหนูโชคดีนะ
แต่ว่าผิวขาวเนาะดีที่ผิวขาวผิว
ไม่ก็โชคดีเพราะว่าอะไรหน้าเหมือนพ่อดี
ผิวขาวหมดนะบ้านเราน่ะบ้านเราไม่มีคนผิวขาว
แล้วยายเธอขาวไหมก็ขาวไม่ใช่ป่ะ
ขาว
ยาย
แต่จริงๆฉันก็
แม่หนู
จอน
ขาวนะ
กับขาวแม่หนูกับขาว
เหรอ
แต่ชอบเอาแม่ก็ไม่ได้อยากขาวไม่พยพยายามดำไง
แม่กับขาวอีโดแม่ คนที่ผิวคล้ำจะเป็นอ่ะ
ไม่จริงๆก็คือพย
บ่มีบ้านถ้าบ่มีคนผิวคล้ำ
อ๋อบิ๊กบิ๊กก็เห็นแม่ไว้แม่อยากขาวปะ แม่แม่เห็นแดดแม่แม่ใส่แดด
ไม่รู้ ก็เห็นผิวนี้มาตลอด
อ้าวก็กูแล่ตั้งแต่
ไม่แต่แต่เราดูออกว่าไม่ไม่ใช่คนดำ
เอา
ก็กูแล่
ถ้าถ้าคนผิวคล้ำจะเป็นคือยังพอน้ำตาล
อันนี้ไม่ตัดนะคะ
แมนคือพยายาม
อันนี้ไม่ตัดนะคะกูเล่นอันนี้
ไม่ไม่ไม่ก็กูแล่ ก็อีหลีคือจริงๆก็คือไม่อยากให้เจ้าของขาวนะเข้าใจปะ
ค่ะค่ะ
คือคือพยายามโดนแดดให้มากแต่บ่ได้มักแสงความร้อนเนี่ยไอ้จังได้ก็ได้แลไปก็ได้ยังดี
อืม ค่ะ
ครีมผิวขาวไม่ทาค่ะ
ค่ะ
เพราะไม่อยากขาวค่ะ เพราะสวยอยู่แล้ว
อืม
ขายสวยไม่ได้ขายขำบ่
ไม่ก็ขายสวยค่ะไม่ขายค่ะ
ทำยูทูบแบบขายสวยหรือขายขำ
ขายสวยค่ะ
อ๋อ
จ้า
ขายสวยพี่น้อง
เอาลูกพ่อลูกลูกพ่อลูก
ใครสวยรูปปก ใครสวยยังคะเดี๋ยวเด้อใครสวยยังคะรูปปกที่ทุกพันต้องรูปเห็นอาปากจะว่า
ก็รู้
มันเป็นภาพนิ่งอะไหมมันมันมันเป็น
โปกโปกมา
มันเป็นภาพที่ปกเขาจะเห็นหายอยู่เดียวเนอะ
เดี๋ยวทางไหนไง โอ
ใคร้
ยปูลุกช่วยด้วย
โอ้ย
เอาแล้วล่ะบอก
น้องโกกิก็เพิ่งเลิกโรงเรียนก็ทำงานทำรายงานส่งครูบอก
ใช่เพราะว่าพรุ่งนี้มีมีมี present ตอนบ่ายแล้วก็
อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ก็จะอยู่กับคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็จะ
อืม
พฤษภา
อยู่ช่วงกลางคืนเพราะว่าช่วงกลางวันต้องไปเรียน
เดี๋ยวคุณ
ระวังนะอยู่กับเอ่ออยู่กับแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงอยู่เจนไลน์นะ
ใจร้ายใช่ไหม
อืมสั่งคอนเทนต์อีกแล้ว
อืมโดนแกล้งนะ ไม่มีเพื่อนนะจะบอก
เดี๋ยว
สั่งคอนเทนต์อีก
ให้
เป็นแม่เลี้ยง
นอนนะคะ
เป็นแม่เลี้ยงหนึ่งวัน
ปกติปกติแม่เลี้ยงเนี่ยคือต้องมาในรูปแบบแบบไหน
ร้ายค่ะจิกหัว
อืม
เออตบบ่
แกล้ง
อุ้ย
ใส่ร้ายใส่
กีซอตอแหล
สั่งคอนเทนต์อีกแล้ว
เหมือนในหนังบ่
กีซอตอแหล
เอาอันนี้พูดความจริงหรือพูดเล่น
พูดจริงค่ะเป็นคนพูดจริงไม่เคย
เหรอ
อืม
ตอแหลกับพูดเรื่องจริงกับตอนนี้ค่ะ
ถ้าบองสิแปลว่าบอลเหรียญที่พี่น้องกันเพิ่นบอลเหรียญเพิ่นสิบอกอีหลีเพิ่นบอกอีหลีเพิ่นสิบอก
เหรอ
จิกหัวจิกหัวตบพี่ไม่อยู่น้องไม่อยู่แต่ถ้าน้องอยู่คนเดียวนะระวังดีๆนะ
อีหลี อืม มันสิว่า
หนูน่าจะไม่ตื่นมา
โกกิมันรับได้ยังแหละเพราะว่ามันมันถ้าเกิดร้านมาปูนะหูจากหมดแล้วไงว่าคนไหนเป็นเป็นยังไง
บ่แม่น
เอาเดินแป๊บน้ำลายมา
น้อยๆนี่เขาอยู่สิเขากระป๋องหลายด้วยนี่
เหรอ
แม่นแม่อยู่ในเขากระป๋องหลายเด้ยามนอนมื้อนี้
อืม
เห็นอย่าง
<laughs> รู้แล้วพูดถึงอะไรรู้แล้วรู้แล้ว
พูดถึงก็สิเก่งแต่
พี่สิเก่งเนี่ย
โอเคพี่น้องเดี๋ยวคุณแม่ก็จะนอนที่นี่ไปดูไปนอนห้องไหนไปดูสิแม่พาพาไปนอนที่จะให้แม่พี่นอนห้องไหน
นำเอาเจ้าของห้อง
น้องโกกีเบอร์รี่อ่ะ
มาค่ะรีวิวนะคะใช้ชีวิตกันอีกเจ้ามือค่ะแม่จากนี้ไปเจ้ามือค่ะ
ถึงวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
อ๋อก็สิบสิบวัน
หนูต้องทนหน่อยนะพ่อแม่เลี้ยง
อันนี้หิ้งอันนี้หิ้งพระเหรอคะลูกคือไปแต่ฮักเอาเปาะดิเถอะ
ยิงพระพิฆเนศ
โมเมนไปแต่ฮักเถอะเมื่อปุ้ยก็จะการ์ตูน
อย่าขายอย่าขำอย่าขำ
พระพิฆเนศนั่นน่ะ
โมเมนคือคือมันมันแบบน่ารักศักดิ์สิทธิ์ว่ามันไม่ใช่การ์ตูนนะแม่
เป็นแบบมินิแมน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 เป็นแบบมินิ
อุ้ยโลกมาก
ก็ทำแบบพี่โบบี้
ห้องเน็ตไอด้านโลกมาก
ไม่อันนี้อันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นชุดที่นอนที่ซื้อมาไว้เผื่อรับแขกอยู่แล้วเพราะอันนี้เป็นห้องรับแขกไงแม่
อืม
บังเอิญไม่มีแขกค่ะ
ไม่ลกนะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นอ่ะฟูกที่นอนที่เราเอาไว้รับแขกนั่นแหละเพราะน้องยี่หงเลยอ๋อแม่นอนนี่เหรอคะ
ให้มีแอร์
เอาแล้วแต่เลยเพราะว่าน้องบอกว่าให้แม่นอนนี่หนูไปนอนนู่น
แม่ไม่หนูนอนนั่นอยู่แล้ว
ไม่เดี๋ยวพี่ พี่น้องสองเขา นอนอย่างนั้นอยู่แล้ว
เอาแม่เข้าใจป่ะคน
แม่
ห้องนี้เป็นห้องรับแขก
นี้นอนนู่น เหรอ
ห้องนี้คือห้องรับแขกค่ะแม่
กูเป็นแขกแล้วเนี่ย
ใครมาก็นอนนี่แม่เป็นแขก
แขก
กูเป็นแขกเหรอ
ค่ะ
อืม
แม่
แปลว่า
ถ้าพี่ไม่อยู่น่าจะจับเลยเนี่ย
คือแบบว่าเป็นห้องแบบว่าสำรองรับรอง
ถ้าเป็นคน
จิกหัวทีละ
แมน
น้องโกกิก็
คนสองคน
กลางคืนก็พาคุณแม่ไปเที่ยวยูดีสิไปซื้อเสื้อผ้าแบบตัวละห้าสิบบาทสอง
ไปซื้อของหวาน
เบาเรียกเพื่อนเบาเรียกเพื่อนยังว่าเพื่อนอยากไปน้องประจักษ์
อุ้ยแม่แม่ไปตัวมีตัวละยี่สิบบอ
โอ้ยสิบห้าก็มี
หรอแม่ชอบ
มีมีเหมือนอะไร
อืม
แมน
สุดเล็ด
ห้ามแกล้งนะห้ามแกล้งลูกเลี้ยง
จำจำทางจำทางในเมืองอุดรได้บ่เนี่ย
พี่ชายเธอไม่อยู่ฉันก็จิกหัว
บ่ถามว่าจำทางในเมืองอุดรได้บ่
จำได้หมดจ้ะ
เอ้าบู๊คือเก่งเลย
แค่ว่าแค่ว่าจะรู้
หัดเราขี่ให้คอนเทนต์หัดแม่ขี่มอเตอร์ไซค์หน้าบ้านสิ
เออแม่ก็คิดว่าเป็นอีหลี
ก็ขี่ในลานหน้าบ้านนี่ก็กว้างอยู่
ไม่ บ่เป็นอีหลีบ่
บอแม่แม่บอกล้าคิด
ขี่เป็นแต่ไม่แต่ว่าสับสนเลนเฉยๆ
บอกล้า สับสนมีคนปองลาย
อ๋อเออเออต่างประเทศมันอยู่เรียนคนละเรียนเนาะ
เลนก็เล่นมีคนปองลาย
อืม หน้าตอนว่าแบบรู้สึกแปลกๆเนาะ
เฮ้ย
แบบว่าเป็นสายสืบนะ
อาจารย์ อ๋ออาจารย์ปลา
ปูลู ปูมาแล้วปูลู
เรียกอาจารย์
เรียกหมอปลามาด่วน
เรียก เรียกหมอปลาด้วยเร็วๆเอิ้นหมอปลาไหม เอิ้นหมอปลาเห็นไหม
นี่ดิไอ้ปูซอยที่ไหน
ไอ้จืดคือได้ยกอันสำนักงานเนาะ
ไอ้ปูซอยที่ไหนนี่ปู
เดี๋ยวก็ทำ
ปูนางสวดอยู่นี่มันนี่
ไอ้จืดคือยกสำนักงานมานี่
เอาคนขยันเนาะ
เอา น้ำตาล
ป้าไอ้ตุ้ยเป็นเป็น
น้ำอ้อย
บ่ได้เด้เงินเดือนหาพันต้องเห็นมันสมราคาเด้
จอเป็นยังมาเลยบิ๊ก ป้าไอ้ตุ้ยเป็นจอเป็นยังเรียกว่านี่
บิ๊กน้องไม่ก็เป็นหนึ่งสี่เอิ้นอาจารย์ป่าเอิ้น อาจารย์ป่ามาหมอปลา
ถามเนี่ยมันเสี่ยวผัวหรือเสี่ยวเมียอนาคตถามเนี่ย
เอาผัวเมียลูกเอาผัวนี่แหละค่ะ
ทุกมือ
วะ
อ๋อ
วะ
อ๋อ
เอาหัวโอ๊ยน้ำอ้อยน้ำอ้อย
เขาก็เป็นผู้หญิงเนาะ
ไม่ใช่แบบตัวทุกวันนี้มีแบบมี feel แบบ ผู้ชายแบบว่า อันนั้นอันนั้นสิกับโพลงเพลงวันนี้อย่ามาอย่ามาอย่ามาแย่ได้ปะอย่างเพื่อนสีนะแม่
คนกำลังหมักปลานั่นน่ะนะ
อ๋อกำลังวาวปิ่น
กำลังหมักปลา
คือเธอละหนู
หนูว่ามันกำลัง
เอาแล้ว
หนูว่ามันกำลังตอนหนูมันไก่แล้ว
อันอย่ามาอันนี้นะอย่ามาอันนั้นนะก็เลยเมียนมาเมียนอีหยังสุเป็นอีหยังกันทันดอก ตะกี้มันน้ำตาลสมัยเศร้าแล้ว
เอ้า
เอาปิดคลิปนะ
น้ำตาลทักมา
ปิดคลิป
ปิดคลิปสิคะ
น้ำตาลไปนอนบ้านเหรอคะ
น้ำตาลนอนบ้านค่ะ
อ๋อบ้าน
น้ำตาลคิดถึงพ่อไปนอนบ้านพ่อแล้วไปถ่ายคลิปกับพ่อ
อืม
สองคลิปพรุ่งนี้พี่ยาเฟรบอกให้ถ่ายสองคลิปแล้วค่อยกลับบ้านได้ไม่งั้นไม่ขึ้นรถ
มีคนเดียวที่พูดได้
อืม
เรื่องของนาง
เอาปิดคลิป
ปิดคลิปค่ะ
ค่ะถ้าพี่น้องมาคลิปนี้นะคะพี่น้องอย่าลืมกดติดตามไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวมาไปเรียน
อ่าขอปิดคลิปนะครับผู้ใดมีเออ
เดี๋ยวห้าสิคอนเทนต์มันบอกบอกว่าฝากไว้ก่อนฝากช่องเข้าไปก่อนได้ไหมมัน
เสี่ยวยังก่อนเสี่ยวบอสได้ไหมสรุป
ฝาก <laughs> อาจารย์
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเราทำคอนเทนต์เยอะแยะมากมายเนาะ
ปะหมอปลาหมอ มากมายจิกหัวลูกเลี้ยงอืม
ทำไปเลย อืมถาเบิ้งค่ะพี่น้องสิเกิดยังคืนเนี่ยต้องถาติดตามรอรับชมค่ะ
งั้นบอ เอา
เอาพี่จองเลยแม่
มองไปต่อไปเลย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่บอกว่าให้พ่อไอ้ให้คุณคุณปู่ธนิตาพาไปส่งน้องมาจากตอนกลางวันพี่บอกว่าอย่างนี้
อุ๊ย คอนเทนต์นั่นเอง
เอาก็ไปได้ทำไม
ไปได้ไปได้ไปได้
ก็ไปได้ไม่เป็นไร
คนเรามันใจสะอาดมันต้องสะอาดอยู่แล้ว
เอาบังเอิญสกปรกกันทำไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้
อ๋อเหรอ ก็น้ำล้าง
เขาอุตส่าห์มาซ่อน
เอาปิดคลิปบ๊ายบายมันด่วนแล้ว
อ่ะ
ปิดไหมเจอกัน
อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
พี่แม่
subscribe นะคะพี่น้องคะเจอกัน
ช่องไหนคะ
แบบปิดปิดปิดแบบไปมา
คลิปหน้า
ช่องไหนคะ
ฟินแลนด์
ช่อง PYB Finland เหรอคะ
P by P
PYB Finland ค่ะ
P Y B Finland
พี วาย บี Finland Channel ค่ะ
P by B
โอ้ยหนีเศร้าเศร้า ไปไปเขาวัด
กดติดตามด้วยค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ